สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Today's match. Will you please welcome Liverpool
GOTJISIRI CH ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลเอมิเรตส์เอฟเอคัพรอบที่
and Chelsea?
5 นะครับ
And here is the Chelsea lineup.
ถือว่า เป็นเกมบิ๊กแมตช์ในรอบนี้เลยนะครับเชลซีครับพบกับ Liverpool ครับ
Number 28, Azpilicueta. Number 2,
เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์
Antonio Rudiger.
บ้านของเชลซีนะครับ
Number 17, Mateo Kovacic.
วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินนะครับก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 5, Jorginho. Number 3, Marcos Alonso.
เกมใน รอบที่ผ่านๆมาเนี่ยเชลซีผ่านทางด้าน
Number 8, Ross Barkley. Number 10,
อาร์ซิตี้กับทางด้าน
Willian. And number 18,
นอตติงแฮมฟอเรสต์มานะครับ
Olivier Giroud.
เชลซีแชมป์รายการนี้ 8 สมัยครับ ส่วน Liverpool ครับ แชมป์ 7 สมัยครับ แต่ว่ารอบที่ผ่านมานี่ลงเล่น 2 นัดเลยนะครับ เพราะว่าบ้านของเชลซีนี่ ทำได้เพียงแค่เสมอ 2-2 ครับทำให้กลับมาเล่น replay ในแอนฟิลด์นะครับก่อนที่ทีมเอาชนะได้ 1-0 เกมนั้นเนี่ย แทบจะ ชุดต่ำกว่า 23 ปีนี่ทุกตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นในรอบ 3 ผ่านเอเวอร์ตันมาได้นะครับครับนี่คือ 11 ตัวจริงครับของฝั่งเชลซีผู้รักษาประตูเป็นเกปาอาริซาบราก้าครับแผงหลังก็จะมีทางด้านเซซ่าอาร์สปิเวตาฟิโกโทโมริเนริเกอร์ด้านกลางครับเป็นเลสเซเจม เดโควาซิสจอร์จินโยมาคอสอลอนโซและรุกเป็นรอดบัคลีย์วิลเลียนและหน้าเป้าเป็นโอลิเวชีรูนะครับ ส่วน Liverpool ครับ ประตูเป็นอาเดรียนนะ
Thank you for attending Wembley Stadium.
ครับแผงหลัง มีเทรนต์อเล็กซานเด อร์อาร์โนลด์ครับเจอมาติฟเฟอร์จิฟานไดแอนโดโรเบอร์สันครับแดนกลางเป็นเปโดซิลิเบยาเคอร์ติสโจนส์อดัมลาน่าและตัวรุกวันนี้เป็นฮาวิเอเลียสดิวโอริกี้และโรเบโตฟิปิโนนะครับ
Enjoy the game.
ก็มีการ rotation ตั้งแต่ทั้งคู่นะครับ การยืนตำแหน่งเราต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับเกมเริ่ม Liverpool เพิ่งจะสะดุดแพ้ในลีก มานะครับ หยุดสถิติ ไร้พ่าย 44 เกมนะครับ แต่ว่าแพ้วัตฟอร์ด 3-0 เขาบอกว่าเป็นการแพ้ที่แบบ สู้วัตฟอร์ด เรียกว่าก็แทบจะสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ วันนั้นเนี่ยนักเตะแทบจะทุกคนเล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ หรือว่าวันนี้ Liverpool เจอเชลซีในเอฟเอคัพน่าจะ เรียกขวัญและกำลังใจกลับขึ้นมาได้หรือไม่นะครับครับบอลที่วิลเลียน โลกนี้ก็ บอลโดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกหลักข้างครับลูกทุ่มของเชลซี จอร์ชินโย คาร์ลอนโซครับย้อนมาจอร์ชินโย แล้วช้ากว่าครับแล้วเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนเก็บได้ครับฟิมิโนให้เคอร์ติสโจนส์ โรเบร์ตสัน ฟิมิโน ทางขวามีเอเลียสแต่ว่าเลือกทางขวาแล้วครับหาวิเอเลียส เปิดมาเคปาต้องชกแล้วครับ จนโยมงเสยออกข้างครับลูกทุ่มของ Liverpool ซิริยาทุ่มมาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนโยก แล้ววิลเลียนจิ้มได้ครับวิลเลียนไปแล้วครับวิลเลียนข้างหน้ามีทั้งชิลูแล้วก็บัคลีย์วิลเลียน ไป เกือบสุดเส้นแล้วโอ้จังหวะนี้ โอ้ติดเลี้ยงเยอะไปครับโอ้โหทำให้ไม่ได้อะไรครับแล้วเปิดออกไปเองด้วย เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ Liverpool นะครับ เชลซีก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ในลีกก็ บุกไปเยือนบอร์นมัธแล้วทำได้เพียงแค่เสมอ 2-2 นะครับทำให้เชลซีเนี่ยก็ไม่ชนะใครมา4เกมติดเหมือนกันนะครับ บอลที่มาติฟครับฟิมิโนให้เปโดซิลิเวีย เปลี่ยนแกนครับทางซ้ายโอริกี้ผลักออกแล้วจิ้มมาที่โรเบอร์สัน แล้วไม่ผ่านโควาซิชแล้วครับ เคลียร์ทิ้งออกมาเป็นชิโร่เก็บได้ครับ วิลเลียน ที่ว่างชิโร่ให้บาร์เล่อาครับมีช่องชิโร่ให้วิลเลียนเจนโยวิลเลียนอาทางซ้ายเป็นมาคอสอลอนโซโอ้โห1-0เลยครับโอ้ จังหวะเล่นหาช่องแล้วทำได้ครับเชลซี โอ้แล้วกดเต็มๆครับมาคอสอลอนโซโอ้โหแบ็กยิงครับ แหม นี่ครับ ไม่ทันครับแนวรับของ Liverpool ครับโอ้โหแล้วกดเสาแรกครับมาคอสอลอนโซ อาเดียนออกมาก็ หมดสิทธิ์ครับ ยิงดีเหลือเกินครับมาคอสอลอนโซ ต้องเรียก สมาธิกลับมาแล้วครับของทาง Liverpool โดนไปก่อนครับเกมนี้ เริ่มมีปัญหาให้ได้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ครับ
Goal for Chelsea, number 3, Marcos Alonso.
ครับดูว่า Liverpool จะกลับมาได้หรือไม่นะครับ คือถ้าแพ้เนี่ยคือตกรอบเลยนะครับ เอเลียตให้มาติดอาชิเวต้าอาดูดิเกอร์ มาคอสอลอนโซครับให้วิลเลียนมาคอสอลอนโซวิลเลียน จอร์จินโย โควาซิส จอร์จินโยย้อนมารูดิเกอร์ยังได้ครับแล้วเข้าทางอาราน่าครับให้มาเอเลียสแล้ว ตวัดให้ติดรูดิเกอร์ครับแม่ฟิมิโน่นี่ไปรออยู่แล้วครับโทโมริ จ่ายออกไปเองครับเป็นลูกทุ่มของ Liverpool อาวีเอเลียสทุ่มมาครับซิริเบย่า อาร์เซโนให้ซิริเบย่า ฟิมิโนทางขวาฮาวิเอเลียส ติดทโมรินิดนึงก็ย้อนกลับมาที่อาริสอาโนครับ อาริสอาโนไปเองครับอาริสอาโน หาช่องไม่เจอยังไม่ให้ครับ ยังเลี้ยงอยู่ ดูว่า ยังไม่ให้อัพให้เปโดซิเวียเอาทางขวาฮาวิเอเลียสล้ำหน้าแล้วครับโอ้โหมากจังหวะไปหน่อยครับแม่ ขอบอล นิดเดียวครับ เอเลียส คนสุดท้ายที่ห้อยนั้นจะเป็นรูดิเกอร์นะครับ เปิดตรงนี้ก็ติดลาลาน่าแต่ว่า โจนส์ดักได้ครับซิริเบย่ากลับมาที่เคอร์ติสโจนส์ เปโดซิริเบย่าทางขวาเป็นฮาวิเอเลียส เอเลียสโดนจิ้มโดยโทโมริแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของ Liverpool นะครับ หลุนเอาประตูตีเสมอนะครับของทาง Liverpool ครับ อาริสดาอาโน เปิดแล้วครับเปิดมา ชกออกมาครับเก็บมาลาน่ามองตามมาโอริกี้โอ้โหเป็นอาริโอราที่มงจากหน้าปากประตูออกมาได้ครับยังไม่เข้านะครับลาน่าไปแล้วจิน เข้ามือเกปาครับโอ้จังหวะ นี้น่าจะได้ครับของทาง Liverpool ครับ โอ้โหต้องชมอาซิเวต้าครับ ยืนค้ำเส้นอยู่ครับโอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้เอา Liverpool มาใหม่เคอร์ติสโจน ลาน่าให้ฟิมิโนทางซ้ายโอริกี้แล้วให้ติดลูดิเกอร์ครับ ย้อนไปที่เกปา เปิดขึ้นหน้ามาครับเกปา มาติดมงได้ให้ลาลาน่านะครับ ลาลาน่าช่วง5นาทีสุดท้าย ลาลาน่า หาช่องให้เคอร์ติสโจนไหลมาฟิมิโนไปไม่ได้ครับแม่บอลไม่เชื่องเท้า เลซี่เจมย้อนไปที่เกปานะครับ บีบเหมือนกันครับ Liverpool โอวาซิสย้อนกลับไปที่เกปาครับ รูดิเกอร์ เจมส์ให้โควาซิชกลับมาที่เจมส์ โควาซิช บาร์คลีย์ให้ติดโรเบอร์สันนะ ครับมาที่ฟาน
Fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
ได โรเบอร์สันครึ่งแรกทด3นาทีนะครับ เคอร์ติสโจนส์ ลาลาน่า พาลุยเองครับลาลาน่า ที่ว่างเคอร์ติสโจนส์ จาวแล้วครับแม่โควาซิช ให้มาคอสอลอนโซแล้วเชลซีจะสวนไม่ทันครับจบครึ่งแรกเป็นเชลซีครับ นำ Liverpool อยู่1-0นะครับประตูขึ้นนำจากมาคอสอลอนโซนะครับ ในนาทีที่20นะครับ นาทีที่ 21 นะครับอลอนโซยิงให้เชลซีขึ้นนำไปก่อนครับเดี๋ยวเรา ไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ คู่นี้นี่ถ้าเจอกันล่าสุดในบอลถ้วย เอฟเอคัพนี่คือคู่ชิงชนะเลิศ ในฤดูกาล 2011-2012 นะครับปีนั้นเชลซีได้แชมป์นะครับ ชนะลิเวอร์พูลได้ 2-1 นะครับ นี่เป็นประตูที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับโดยมาคอสอลอนโซ เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ ส่งซาร่าลงมาแล้วครับแทนฮาวิเอเลียส ต้องเน้นแล้วครับลิเวอร์พูลตามหลัง แพ้ก็ตกรอบนะครับฟานไดให้โรเบอร์สันนะครับ เคอร์ติสโจนส์ ฟิมิโน ทางขวาซาร่า ให้ซิลเวีย ทางซ้ายโอริกี้ ให้ติดเดซิเจมส์ ย้อนมาอาชิเวต้าเจมส์อาชิเวต้าหวดแล้วครับ บอลออกข้างเป็นลูกทุ่มของ Liverpool นะครับ แล้วมาเน่มาวอร์มข้างสนามอีกคนหนึ่งครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยก็เป็น Liverpool เยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ 54-46 เคอร์ติสโจนส์ ไหนกรอบแล้วครับเคอร์ติสโจนส์เปิดติดอาชิเวต้าแล้วให้มาที่โอริกี้ง้างแล้วครับโอ้โหเกปา super save เลยครับโอ้โห โอ้ยิงด้วยซ้ายครับ ปัดทันครับเกปาโอ้โห ครับเสียดายเลยครับ ลุ้นประตูตีเสมอกันต่อครับแล้วถอด เคอร์ติสโจนส์ออกแล้วครับแล้วส่งอเล็กเชเบเลนลงไปซาร่าแต่ให้ซิริเบย่าแล้วโดนฉกโดยชิลูเชลซีจะสวนนะครับวิลเลียน พาลุยเองครับวิลเลียนไปครับข้างหน้ามีชิลูกับบาร์คลีย์แล้วเปิดมาที่บาร์คลีย์โอ้โหอาเดียน super save ครับโอ้โห
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
โอ้เกือบจะ 2-0 ครับดูจังหวะที่วิลเลียน
number 20, Adam Lallana.
ลากมาเองครับแล้วเปิด เสาแรก
Coming onto the pitch, number 3,
โขกก่อนฟานไดด้วยนะครับโอ้โห
Fabinho.
เดี๋ยวเปลี่ยนครับทั้งคู่เลยครับ เชลซีส่งเปโดครับลงไปแทนเจสซี่เจมส์ส่วน Liverpool นี่ฟาบินโญ่ลงมาครับ น่าจะแทนทางด้านอารัมลาน่าแล้วครับ เท่ากับว่าดาวลูกนี้มีซิริเบย่าคนเดียวอาจจะมาเนี่ยมาคอนอลอนโซโอ้โห 2-0 โอ้ แปรเรียกเข้าไปเลยครับโอ้นาทีที่ 59 มาคอนอลอนโซยิงให้เชลซีหนีห่างเป็น 2-0 แล้วลุ้นแฮตทริกในเกมนี้นะครับโอ้โห ดูอีกทีนึงครับเรียนแต่ให้ โอ้โหชิลู assist ครับมาติฟ มาไม่ทันครับโอ้โหมาคอลอนโซยิงลูกนี้ต้องว่ายิงดีครับ โอ้เชลซีโอ้โห โอกาสเข้ารอบต่อไปมีสูงแล้วครับ Liverpool จะช็อตต่อเนื่องเลยหรือเปล่าเนี่ย เท่ากับว่า ถ้า Liverpool แพ้เกมนี้นะครับ4เกมล่าสุดก็จะแพ้ถึง3เลยนะครับ
Goal for Chelsea,
แล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นแทมมี่อับราฮัมครับลงไป
number 3, Marcos Alonso.
แทนทางด้านรอสบัคลีย์นะครับ เชมเบอร์เลนครับอลิซานเดอร์อาร์โน ซาร่า ย้อนมาที่เปโดรซิติเบยา มาติปอลิซานเดอร์อาร์โน ไปเองครับแล้วได้อยู่ ซิติเบยา ย้อนกลับไปที่ฟาบินโยที่ว่างเชมเบอร์เลนให้ฟิมิโน เชมเบอร์เลนอัพโอกาสของเชมเบอร์เลนโอ้โหไม่เข้ากรอบครับโอ้เหมือนจะปลายมือของเกปาด้วยครับโอ้โห ไข่ยังไม่แตกครับ โอ้ยิงรอดขาทางด้านรูดิเกอร์ด้วยครับโอ้โหแล้วเกปาก็ super save เลยครับลูกนี้นิด ยังครับยัง 2-0 เท่าเดิม ต้องการประตูตีไข่แตกครับของทาง Liverpool อลิซานเดอร์อาร์โนเปิดเสาแรกติดมาคอลอนโซชิโร่ ย้อนไปโควาซิส หัวทิ้งเลยครับ เปโดหมงได้อับราฮัม ดักได้ครับฟานไดเชมเบอร์เลนย้อนไปที่ฟาบินโย เชมเบอร์เลน ทางซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับ ไปได้โรเบอร์สัน แล้วเปิดมาแล้วไม่ถึงซาร่าโรโทโมริ แม่เคลียร์ออกมาได้นะครับบอลของเชลซีครับแดนตัวเองจอร์จินโย เปโดให้ติดโอริกี้โรเบอร์สันให้มาฟาบินโยเชมเบอร์เลนให้ฟาบินโยครับ แต่มาที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ฟาบินโยปล่อยให้เชมเบอร์เลนครับ แชมเบอร์เลน ไปเองครับเชมเบอร์เลนแล้วลูกนี้ฟาวแล้วครับเป็นลูกฟรีคิกของ Liverpool แล้วครับ
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 18, Olivier Giroud, to be replaced by
บิจ จี้บัชเชอยี่ครับลงไปแทนโอลิเวอร์ชีรูครับ
number 23, Michy Batshuayi.
ลูกฟรีคิกของ Liverpool ครับเป็น อาริสตาโนปั่นแล้วโอ้โดนเสาโอ้โหเกปายืนขาตายแล้วครับประตูไข่แตกยังไม่มาครับ มาติฟมงให้เปโดซิลิเวียฟาบินโยให้อเล็กซานเดอร์โนฟาบินโย ไปไม่ได้แล้วเชลซีจะสวนแล้วครับ อาเม่อับราฮัม โจยินโยให้วิลเลียนนะครับ เกมในลีกที่เจอกันนี่ Liverpool ชนะเชลซีได้ 2-1 นะครับที่แซมฟอร์ดบริดจ์เกมนั้น Liverpool ได้ประตูจากอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นฟรีคิกนะครับเมื่อสักครู่นี้เกือบทำได้แล้วก็ฟิร์มิโนอีกลูกหนึ่งส่วนเชลซีได้ประตูจากกองเต้นะครับ บอลที่ว่างเชมเบอร์เลนเก็บได้ครับฟานไดฟาบินโยหวดโนบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเชลซีแล้วครับ อับราฮัมทุ่มมาครับ อาซิเวต้าให้โควาซิสเปโดโควาซิสครับทางขวาอับราฮัมโควาซิส จิ้มมาให้เปโดย้อนมาให้โควาซิส โควาซิส ยังไงครับโควาซิสโดนเบียดแล้วอับราฮัมจิ้มมาโควาซิสครับโควาซิส อับราฮัม ไปที่โควาซิสตักได้ครับโอริกี้ฟาบินโยเชมเบอร์เลนโอริกี้เชมเบอร์เลนครับ Liverpool ต้องเร่งนะครับ ตามหลังถึง2ประตูเปโดซิริเบย่า เชมเบอร์เลนครับ โรเบิร์ตสัน ฟาบินโยครับให้เชมเบอร์เลน ทางซ้ายโอริกี้ ฟาบินโย ตักมาทางขวาซาร่า
Wembley Stadium,
เปิด ติดมาคอสอลอน โซแล้วครับ
please give a round of applause for today's man of the match,
โจยิน โยครับมาที่วิลเลียนมาที่สุดท้ายแล้วครับ
number 3, Marcos Alonso.
เชลซีนำ Liverpool 2-0 มาคอสอลอนโซครับโจยินโยทางซ้ายครับวิลเลียน
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
มาคอสอลอนโซวิลเลียน เป็น เทรนต์เก็บได้ครับ ซิริเบย่าให้เชมเบอร์เลน แล้ว ฟิมิโน่เก็บได้ครับย้อนไปเชมเบอร์เลนทางขวาอเลสซานเดอร์อาร์โน โยก ไม่ทันนะครับจบเกมครับเป็นเชลซีครับชนะ Liverpool ไป2-0ครับ2ประตูที่ได้มาจากมาคอสอลอนโซทั้ง2ประตูครับ ก็มาลุ้นกันว่าของจริงนี่ เชลซีหรือ Liverpool ครับใครจะเข้ารอบต่อไปนะครับแล้ว Liverpool น่าสนใจว่าจะช็อตต่อเนื่องหรือไม่นะครับ แฟน The Kop แฟนสิงห์อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ Liverpool จะแพ้อย่างนี้อีกหรือเปล่าแฟน The Kop ก็ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วของจริงเรามาลุ้นกันนะครับในวันที่ 10ไม่ใช่วันที่ 10 วันที่ 3 มีนาคมนะครับก็คือวันอังคารนะครับ เข้าเช้าวันที่ 4 ครับเวลา 2:45 น.ครับกดติดตามที่ช่อง GOTJISIRI CH Channel ไว้นะครับ ก็คือในวันพรุ่งนี้นี่จะมา preview แล้วก็มาลุ้นสดๆไปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI CH Channel ด้วยนะครับ ก็คิดว่าใครจะชนะครับเชลซีลิเวอร์พูลสกอร์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมานะครับครับวันนี้ลาทุกท่านไปเลยนะครับแล้วพบกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ